วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินขนมจีนทอดมันเพชรบุรี ร้านที่พี่เรากินมาตั้งแต่เด็ก
เป็นร้านที่แบบว่ามากับแม่ตั้งแต่เด็กๆอะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาอาจจะจำฉันไม่ได้นะเพราะฉันสวยขึ้น
อันนี้เขาไม่ได้บอกนะ
เออบอกเอง
เราพูดกันเอง
ร้านนี้เป็นร้านในตำนานพิกัดซอยข้างวัดมหาธาตุก่อนถึงสี่แยกคงคารามองขวาไว้นะทุกคน
ทางที่เรากำลังจะไปนั่นนะคะ
เขากำลัง
เออ พัฒนาบ้านเมืองนะ
พัฒนาบ้านเมืองให้แบบว่าเดินง่ายขึ้น
แต่ว่ารถยนต์จริงๆก็จอดข้างทางได้นะ วันคู่วันคีก็ดูเอา
ที่ร้านเขาจะมีทอดมันปลากายและแกงไก่ขายคู่กัน
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะสวยเชียเอ้ย
โอ้ยตอนนี้ก็สวย
สามเออ ตอนนี้ก็สวย เออ แม่ เออเชิญชวนให้กิน
จานละ ยี่สิบห้า บาทเอง พูดยังไม่จบ พี่เราก็กระโดดขนมจีนเข้าปาก รสชาติที่คิดถึงคือรสอร่อย
โอ้โห นี่นะคะโอ้โห
อันนี้ของมามีไง
ถุงเดียวไม่เคยพอนะคะ
อันนี้ พอชั่นขนาดนี้ของใครคะ
ดี ไม่ต้องบอกก็รู้